ครขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆดวงใจนะครับพี่พี่ประนุดของสุ่งคำนะครับผมพี่นัที้ก็ขาวใหญ่เลยขาวอีเลยร้อยฟองใช่ไหมร้อยฟองอืมร้อยฟองอยากได้หนึ่งร้อยดวงหนึ่งร้อยดวงดาวทำไงเนาะให้ส่งด้วยก็สวัสดีกับกับคุณดวงกำบนใช่ไหมครับคุณดวงกำลผมยังไม่เห็นคอมเมนต์นะสวัสดีนะครับสวัสดีคุณดวงกำบลด้วยนะสวัสดีนะครับผมยังไม่เห็นคอมเมนต์ขออภัยด้วยนะครับผมนะแล้วก็ ข้ามคอมเมนต์ใครขออภัยด้วยนะพี่ปานนทุ่งสวัสดีถ้าใครไม่อ้อมด้วยนะคะร hai, ับผมสวัสดีครับทําไมคอมเมนต์บอกว่าแจ้งอีกสิบห้ารายการแต่เขาไม่เลื่อนให้ผมแล้วครับเนี่ยพานบ้านทุ่งด้วยนะคุณยายเจอกันใหม่บ๊ายบายจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณคุณยายนะนะครับผมขอบคุณนะครับทําความสะอาดบ้านนะคุณยายไม่อยู่บ้านประมาณสองาทิตย์นึ่สอัปดาห์สองสัปดาห์น่าจะมีฝุ่นนะคุณยายนะขอบคุณนะครับแม่แล้ครับเนี่ยเลื่อนไม่ได้แล้วเลื่อนไม่ได้แล้วนะครับผมพี่ปานบ้านทุ่งก็ อ๋อคอมเมนต์สุดแล้วเรือไม่ได้คอมเมนต์สุดแล้วเลือยไม่ได้เราจะคงกลางคืนในเมื่อคืนนะหลับแบบไม่รู้ตัวเลยนะผมไม่ชัดโทรศพัพท์ไปเลยเมื่อคืนหลับตอนไหนไม่รู้ไม่รู้ตัวด้วยนะผมกำลังแชทคุยกับกับกับเพื่อนอยู่นะ ก็แชทซ้ำอยู่แล้วทักทายนะพี่ทักทายนะคุณอภิญญาทักทายคุณเชอรี่ด้วยนะพี่นัีนี้ก็สวัสดียามเย็นค่ะทักทายคุณอภิญญานะครับผมพิทวินบอกว่าพี่กับคุณพลเนาะขอตัวนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณอภิญญาด้วยนะผมทำขนมน่าทานมากนะคุณอภิญญาขอบคุณมากครับแต่คุณอภิญญาน่าจะยุ่ผไปบ้านไมโบยังเนาะน่าจะยังไม่ไปนะนะครับผมพอดีผมไล่ตอบคอมเมนต์3ามวันที่แล้วหรือเปล่าเนาะนะผมสวัสดีทักทายนะครับผมบ้านน้องหนาวคักเดอร์ใช่ไหมออคุณไม่อ้อมด้วยนะครับผมสวับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่กาลังเข้ามารับชมใหม่ๆด้วยนะครับผมนะเสียงน้องสองนะครับขอบคุณครับไม่อ้อมทักทายกับพี่นันทินีด้วยครับผมสวัสดีนะครับคุณพี่จันยดาใช่ไหมพี่จันยดาพิมพ์ทักทายพี่สินววนะครับผมแล้วก็น้องรักทักรอฟังนิทานก่อนนอนเนาะอก่อนนอนเนาะน้าทักทายกับ พี่สีนวลปุ่งคอมเมนต์ทันอ่านเก่งมากพี่ประพี่ประภรราศักสวัสดีทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ประสงค์ด้วยนะสวัสดีคุณพลพลนะครับผมสวัสดีทักทายค่ะคุณพลพลขอบคุณคุณพลพลนะครับผมนะยินดีที่ได้ปฟังเพลงครับผมนะขอบคุณนะครับขอบคุณนะช่วงนี้ก็เดินตามหมดด้วยนะ เดินตามวัวเดินตามวัวทั้งวันนะจอมีนครับจอดีปีใหม่แวะมาส่งกลังใจนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่วอร,วรดานิยมวงด้วยยินดีต้อนรับนะครับผมขอบคุณนะครับเป็นยังไงมั่งนอข้าวได้เกี่ยวอย่างนอน,นะครับผมใกล้เรีอย่างนอนปังปังหรือบ่แล้วสวัสดีครับแม่บวบสวัสดีพี่สีนวลด้วยนะสวัสดีนะครับพี่นันนี่ก็สวัสดีคุณต้นออด้วยแล้วก็พี่นิกด้วยนะครับ แล้วก็พี่ประสงค์กบสวัสดีพี่วันนะบ้านสวนจันทีนะครับผมนะไม่อ้อมทักทายจ้าทักทายพี่วันบ้านสวนจันทีนะครับสวนนะบรรยากาศในสวนนะแต่ยินเสียงบรรยากาศในสวนนะจากบุรีรัม์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของบุรีรัมม์สถานที่หนึ่งงงงงพูดไปก็จะงงไปนะสวัสดีค่ะเจ้าของห้องค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณรัตใช่ไหมคุณรัตสรันสระสระ เซ <atter speak>. <formal> ลแซลคุณยายนะผมเห็นรอบนี้คุณยายอยู่กรุงเทพยังไงผมก็เลยรถติดรอเปล่าเนาะรถติดรอเปล่าทางรถรอเปล่าทางรถทางเครื่องรอเปล่านะคุณยายคำสวัสดีครับสวัสดีพี่สีนวลพุ่มคําสวัสดีครับสวัสดีน้องรัชพบมีเรียกตัวเองว่าน้อง้วยนะสวัสดีครับอ่านตามคอมเมนต์นะสวัสดีพี่สีนวลพุ่มคำนิดหนึ่งเนาะสวัสดีทักทายด้วยนะครับผมนะกเออคุณรัชเนาะคุณรัชบอกน้องรัชน้องรัชคุณรัชบอกว่าแทนตัวเองว่าน้องคุณนอรักวาะสคุณแม่สหาคุลด้วยนะแม่โบวกสกั ขอบคุณนะครับขอบคุณขอญาตด้วยนะขอญาตด้วยนะเสียงธรรมชาติเสียงธรรมชาติาตด้วยนะพี่น,นันทิสวัสด,ดีพี่ลอยวัดใส่ด้วยนะครับผมเมื่อไหร่จะกินหมดครับอ๋อไปไหว้ใช่แมที่บอกอ๋อโอเคโอเคผมจักเข้าใจละเข้าใจละไปไหว้คนระับน่าจะต้องไปไหว้อีกรอบหนึ่งนะ <c oughs> แม่โบสมพานบุญมาเรืองนะครับผมแม่โบบอกว่าแม่โบว่าอะไรนอไปไหนนาะวันนี้ช่างโน,นแกจอบทําคลิปด้วยจอบทําคลิปแบบอืมเป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ <c oughs> ขอไปขอไปหลายครั้งแล้วนะหลายครั้งแล้ว แค่คิดนะแค่คิดวินบอกสวัสดีครับสวัสดีกับพี่จันยาด้วยครับผมพี่พรทิพาก็สวัสดีกับพี่ทวินนะครับผมน้องมจดบอกสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พรทิพาครับผมแม่โบสวัสดีพี่พรอยู่จ้แท้คุณยายอยู่แล้วคุณยายอยู่ขยันมากคุณยายไปอยู่นู่นก็ทำความสบายให้ลูกด้วยนะหน้าบ้านล้างหน้าบ้านเขยันมากคุณน้อสวัสดีทักทายยินดีมากๆยินดีครับคุณน้นอสวัสดีทักทายพี่ปัดด้วยนะน้องรัดบอกว่าสวัสดีกับน้องมันเจิดด้วยครับผมแม่โบสวัสดีิทพ พ้วยครินทัตไทยแม่โบนะครับผมพี่พรนิพบันดิตบันดิตกุลเนาะพี่นวารัตสวัสดีค่ะสวัสดีกับน้องพัชชาด้วยครับพี่ประภารัตน์จำนงศิลป์ย่าพาคนหลายบ้านบอกสวัสดีค่ะคุณรัชวงศ์สวัสดีครับสวัสดีพี่ประภารัตน์ด้วยนะครับผมนะสวัสดีใจดวงที่ยี่สิบเอ็ดขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆดวงใจเนาะยี่สิบสองดวงใจแล้วขอบคุณมากๆครับพี่ตองควาสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ประภารัตน์คนสวยด้วยครับผมพี่เนว ขอบคุณคุณต้อนะคุณต้อคนสะอาดก็อาสอมขันพอผมอาบน้ําเปลืองมากผมอาบน้ำเปลืองมากผมอาบใจคุณต้นอ้อนะขอบคุณนะครับขอบคุณครับคุณอภิญญาบอกว่าสวัสดีค่ะสันนิเมโบด้วยครับผมแล้วก็ทักทายใครน้อทักทายใครนะผมนะคอมเมนต์ไม่ขึ้นอีกแล้วสวัสดีกับพี่สมใจคุณตระกูลไม่อ้อสวัสดีคุณยายชุธาโมรีนะคุณยายขอตัวแล้วขอตัวนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พันด้วยสวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะยังสวัสดีปีใหม่ก็ได้อยู่นะ ขอบคุณนะครับแม่โบก็สวัสดีค่ะพี่นิชาพานะดวงใจที่ห้าจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่สีหาค่อยชอบอากาศเย็นนะนะผมก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูอุณภูมินะแต่ว่าอุ่นกว่าเมื่อเช้านะครผมแม่โบว่าทักทายยาม้าขอบคุณนะขอบคุณ คุณพัชชาด้วยนะขอบคุณนะครับขอให้โชคดีทุกคนค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ชัญยดาเนาะโชคดีเช่นกันนะครับผมขอบคุณครับพี่วิพดาอบอุ่นมากค่ะขอบคุณนะครับสวัสดีมัดรวมเลยนะครับเอาพี่ถวินทรายเพื่อนๆในห้องนะครับผมนะขอบคุณนะครับแม่บอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีกับคุณภิญญานะครับผมแล้วก็เพื่อพิญญาบอกว่าสวัสดีคุณสวัสดีค่ะคุณต้นอ่อนน้ำโรงงานน้อยจังเลยนะมีมีแววๆเพาว่าระยดนาม ไม่ว่างน่าจะไปเที่ยวอยนะไปเที่ยวอีกแล้วแน่ๆเลยไปเที่ยวไหนน้อยเยนามะนะันกลับมาจากปีมใจสิบเจ็ดค่าขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สนใจคุ้มตระกูลขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกๆดวงใจนะโอเคแค่เป็นฉายาพี่ปานบ้านทุ่งนะผมไม่ออฟได้เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ปานบ้านทุ่งนะฉายาแล้วพี่ปานบ้านทุ่งบอกสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณนัทนรินทร์ทิพด้วยนะผมไม่ออทักสวัสดีครับสวัสดีพี่นัทที่นี่นะพี่นัทนีไอยนะำปนปนมาในพี่นัทที่ได้ปนกับสัะดานะปนกับส ไข่ต้มด้วยดีกับคุณต้นอ้อด้วยครับผมคุณแม่สีหาก็สวัสดีชาตสวัสดีคุณต้นอ้อน้ำเหนือนะคะรับสวัสดีคุณยาชุทานะใช่ไหมครับน่าจัดสวัสดีคุณยาชุทานะคุณยายน่าจะอ่านแล้วคอมเมนต์ผมไปไหนครับเนีย่ยให้อยู่ในิที่เดิมเนาะผมจะอ่านได้คอมเมนต์เลื่อนแล้วก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะนะครับผมพี่ประภักทายแม่อ้อมนะครับผมพี่ประสงค์ทักทายกับ <laughs> นะ <laughs> แซลคุณยายนะแล้วแซลคุณยายนะคุณยายนี <c oughs> นะ่มีเรื่องตื่นเต้นทุกตลอดเลยนะคุณยายนะสวัสดีทักทายกับพี่ <laughs> พ <laughs> นันทินีนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณคุณรัศยารัฐใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจอยู่เมืองไทยหรือเปล่านะพี่นนวรัศสวัสดีค่ะสวัสดีกับน้องพัชชาด้วยครับพี่ประภารัฐจำนงศิลป์ย่าพาคนหลายบ้านบอกสวัสดีค่ะคุณรัชบงสวัสดีครับสวัสดีพี่ ปะพารัฐด,ด้วยนะครับผมนะสวัสดีคุณค่าคุณะะรัชพงศ์สวัสดีครับสวัสดีน้ำนปอนะเมื่อวานเมื่อวานได้ข่าวแว่วๆว่าเย็นน้าไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวไหนเนาะเมื่อวานได้ข่าวว่าเยนผมก็เมื่อวานทำไมเย็นรวยครับนี่เขาเรียกอะไรมะรุมมะรุมเนาะมะรุมพอดีน้ําแกงส้มผมยังมีอยู่เนาะเดี๋ยวผมได้มะรุมมาผมจะเอามะรุมไปเติมนะในน้ําแกงส้มผมนะ <S <S ชอบทานมะรุมเหมือนกันนะแกงส้มมะรุมนะ แต่ย่าทำสวัสดีครับสวัสดีพี่สีนวลพุ่มคําสวัสดีครับสวัสดีน้องรัช,ชพบนี่เรียกตัวเองว่าน้องด้่ยนะสวัสดีครับอ่านตามคอมเมนต์นะสวัสดีพี่สีนวลพุ่มคําคุณอภิญญาด้วยนะผมทําขนมน่าทานมากเลยนะผมนะขนมเตียนไสหวานหรือไส้เค็มเนะาะถ้าไส้หวานมะพร้าวอ่อนๆหน่อยอร่อยมากอร่อยมากชอบอ่านว่าบัณนดิตหรือบันทิดครับบ้านทอนังมันโทนะ เขาอ่านไม่แน่ใจนะบันดิตกุลหรือบันทิตกุลนะผมหนึ่งกระมังขอบคุณคุณต้นอ้อนะหนึ่งกระมังไม่เยอะนะไม่เยอะนะผมนะขอบคุณนะครับคุณพี่พรนิพาก็ส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากมากขอบคุณทุกๆกําลังใจอะไรไม่ว่าจะเป็นกี่ดวงตาก็ยินดีมากๆขอบคุณทุกๆดวงตานะฝากดวงใจนะคะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆดวงใจนะพี่พี่ประนุดของเซนเท่าเมื่อเช้านะไม่ได้เช็คอุณหภูมิเมื่อเช้าลองเช็คดูสิบสามองศานะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าช่วงเช้าไม่ มีลมนะเมื่อเช้าไม่มีลมอากาศเย็นแต่ไม่มีลมนะนั่นนั่นนั่น <c oughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมพี่ประสงค์อยู่โคราชนะแต่ว่าไปอยู่ลบบุรีนะผมผมขชาัสดีพี่กองศีสัมมาพี่วันบ้าน,านสวนจันทิสด,สสดีพี่นันที่นีนะครับผมพี่นันงที่นีส,สดีไม่อ้อมนะครับผมใกล้เวลายอย่างเรืออย่างนะ้อยน่าจะยังใกล้แล้วนาะใกล้แล้ว น่านจะอีกไม่ถึง10นาทีนะครับผมสวัสด,ดคีครับผมขอบคุณพี่สินวนด้วยยินดีมากๆขอบคุณพี่สินวนนะครับแม่ยายนะพอสวัสด,ดีแม่โบด้วยยนายนะก็สวัสด,ดีพี่นันทีนีนะครับผมนะั้นถ้าไม่ถึงส่งดาวไวนะ้ได้เนาะสวัสดีกับพี่จันญาครับผมขอบคุณทุกๆก,กำลังใจเลยนะครับผมนะักพิน,นีก็สวัสด,ดีกับพี่ประนุษหงสาด้วยนะครับผมนะักขุยจุตาทักทายยายเพิ่งมาถึงบ้าน18บนาฬิกาจ้าอขอจอบฟังออขอจอบฟังนะครับอขอจอบนีืม น่าจะจอบนี่ไม่ใช่เป็นเครื่องมือแนละ้วน่นจาจะขอจอบ, <c oughs> จอบไม่ปอกเลยคนระับผมต้องใช้เวลานานแน่ๆเลยผมปอกผมไม่เคยปอกมาดุมเลยครับเนี่ยแมพี่จันยาวสวัสดีพี่พรน,นิพพาด้วยขอทุกชายาใหม่ค่ะอ๋อชายาพี่ปานบ้านทุ่งนะผมยินดีต้อนรับผมจำโปรเนี้พอขอญาตเรี่ยกเป็นพี่ปานบ้านทุ่งนะจำง่ายดีนะคล้อง,องจองด้วยซ้ำแน่ๆเลยคอมเมนต์ผมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างเนี้ยนะ <c oughs> <c oughs> คุณค่ารัชงภ์สวัสดีครับสวัสดีน้ำปอนะเมื่อวานเมื่อวานได้ข่าวแว่ๆว่าน้ไปเที่ยวแล้วไปเที่ยวไหน